เพราะว่าเหตุการณ์เกิดเพราะว่า
อ่า โอเค อันดับแรกอ่ะพี่อ่ะก็คือ พี่เคยพี่เคยอธิบายเรื่องเหตุผลว่าที่เราไม่ได้ให้รถผู้โชคดีไปอ่ะก็คือเพราะว่าผู้โชคดีอ่ะเขาเหมือนปิดเฟซล็อกโปรไฟล์เอ้ยปิดบ้านฟ้าล็อกโปรไฟล์อยู่ถูกไหมทีเนี้ยพี่ก็เลยเขาก็บอกว่าแล้วเขาติดต่อไม่ได้เหรออะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ยเหมือนพอเราไปเจอบ้านฟ้าน้องอ่ะเหมือนมีคนไปคอมเมนต์น้องในทางไม่ดีเรื่องของการเงินคืออันเนี้ยพี่ขอโทษจริงๆถ้ามันแบบว่าวันนั้นที่พี่อธิบายไปเพราะพี่ไม่คิดว่าคนจะรู้ว่าเป็นน้องไงพี่นึกว่าเราจะหาตัวน้องไม่เจอแล้วเพราะว่ามันหลายวันแล้ว แต่ว่าน้องน้องเห็นข้อความหรือยังที่คนไปว่าน้องในคอมเมนต์น่ะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องไม่ค่อยดีอ่ะ
ก็คือเอาตรงๆนะคะ วันนี้ก็ติดตามแบบว่าดูไลฟ์สดพี่อยู่แล้วก็ดูแบบที่เขาลงลงกันนะคะ มันก็มีแบบหลายแง่หลายมุมที่เขาว่าเราก็มีอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ก็บอกไปว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ก็มีเรื่องพี่ก็มีเรื่องที่ยอมรับผิดเหมือนกันที่ตอนนั้นพี่อธิบายไปว่าเหตุผลที่พี่ติดต่อน้องไม่ได้เพราะอะไรเนี่ยพี่ขอโทษด้วยเหมือนกัน
ราคาที่เขา ใช่ค่ะหนูก็ผิดเองที่ว่าเราไม่ได้ดูข้อความจากทาง TikTok ร้านค้าค่ะเราก็ผิดตรงนี้ที่ว่า
ไม่เป็นไรค่ะ
ทำไมถึงทำไมถึงต้องติดต่อ
เรา
แล้ว
TikTok เพราะว่าเรามีข้อมูล
คือว่า เรา
อืม
แค่นั้น
ก็ตอบไปก่อนว่าเราไม่ได้รับเพราะว่าเราไม่ได้เห็นจริงๆแต่พอกดเข้าไปดูมันก็คือแบบเป็นแชทขึ้นมาว่าเขามีการติดต่อมาอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็ขอโทษด้วยค่ะ
ค่ะ อุ้ยไม่เป็นไรน้องไม่ผิดเลยค่ะเพราะว่าคนเราคือน้องไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราให้อ่ะน้องซื้อเพราะว่าน้องอยากกินอ่ะอันนี้โคตรดีใจมากกว่าเดิมอีก
ก็คือเราแบบเราอยากชิมจริงๆอะค่ะพี่แล้วคือตอนนั้นบอกตรงๆนะหนูไม่รู้จริงๆว่ามันมีการแจกแต่ว่าเพราะว่าพี่เราติดตามด้วยหนูก็เลยซื้อ
จ้ะ ค่ะ อ่า
เพราะถ้าราคาเต็มหนูก็คงไม่ได้ซื้ออะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ดีใจมากที่น้องกินสินค้าพี่และชอบจริงๆเดี๋ยวพี่ส่งไปให้เพิ่มด้วยพรุ่งนี้ <laughs> ส่งไปกับรถนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าน้องไม่ต้องเดินทางมาหรอกเพราะว่าพี่ว่ามันนานแล้วอ่ะอีกอย่างอ่ะพี่ไม่เรื่องตอนนั้นพี่ไม่ได้ขออนุญาตการให้ด้วยพี่เพิ่งรู้ว่ามันต้องขออนุญาต พี่ก็เลยแบบไม่ได้พูดเรื่องนี้
กลายเป็นดราม่าขึ้นมาทันทีค่ะ จากกรณีที่เจนนี่รัชนก ได้เคยทำโปรโมชั่นเปิดตัวสินค้าใหม่เมื่อต้นปีที่ผ่านมา โดยให้ลูกค้าที่เคยซื้อสินค้ากับเจนนี่นะคะ ได้ลุ้นรับรางวัลค่ะ เป็นรถเวสป้ามูลค่าหลักแสนบาท แต่ทางลูกค้านะคะกลับไม่ได้รับของรางวัล เนื่องจากติดต่อเจนนี่ไม่ได้ ซึ่งก็ผ่านมาหลายเดือนค่ะ เรื่องนี้กลับกลายมาเป็นดราม่าอีกครั้ง เมื่อมีเพจหนึ่งนะคะ ได้นำเรื่องนี้เนี่ยมาโพสต์ และมีการพูดด้วยนะคะว่าขอให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันทวงคืนรางวัลให้กับคนที่ได้รับรางวัลด้วยค่ะ และพอเรื่องนี้นะคะกลายเป็นที่พูดถึงสนั่นโซเชียล งานนี้ล่าสุดทางด้านของเจนนี่รัชนกค่ะ ออกมาโพสต์ข้อความร่ายยาว โดยพูดถึงเรื่องนี้เอาไว้นะคะว่าวันนี้เนี่ยได้ส่งเวสป้าคันใหม่ให้กับผู้โชคดีที่ซื้อส้มเจนแล้วนะคะ ที่ทางน้องติดต่อกลับมาช้าเพราะไม่ทราบว่ามีการแจกรถค่ะ อีกอย่างคือไม่ได้อ่านแชทที่แอดมินเจนนี่เนี่ยทักไปหา เพราะปกติน้องไม่เล่นแชท TikTok โดยเจนนี่นะคะก็เผยต่อค่ะว่าได้ติดต่อไปทางแชท TikTok จริง แต่น้องไม่อ่านเลยนำชื่อไปค้นหาใน Facebook โดยทางน้องก็แจ้งว่าชอบกินส้มเจนอยู่แล้วไม่ได้คิดว่าของแจก เลยไม่ได้มีการติดต่อกลับแต่อย่างใดเพิ่งทักกลับมาเมื่อวานตอน สิบห้านาฬิกาทำไมติดต่อผู้โชคดีไม่ได้ แล้วเจนนี่ไม่มีการอัปเดต ก็เนื่องจากว่ามีการร้องเรียนและมาทราบภายหลัง ว่าการซื้อรถให้ลูกค้าต้องมีการขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมาย เจนนี่ไม่สามารถแจกได้อีก ถ้าไม่มีการขออนุญาต กรณีที่เจนนี่เคยออกมาชี้แจงนะคะ เรื่องที่ติดต่อน้องไม่ได้ เพราะคาดเดาว่าน้องเนี่ยน่าจะมีปัญหาทางการเงิน เลยอยากรอเผื่อน้องเนี่ยติดต่อกลับมา คิดว่ามอเตอร์ไซคันนี้น่าจะช่วยน้องได้ไม่มากก็น้อย เลยให้แอดมินเนี่ยติดต่อซ้ำๆ อันนี้เจนนี่คิดน้อยไปมากๆที่พูดออกมา และสาเหตุที่คิดว่าน้องมีปัญหาทางการเงิน เพราะเห็นมีคอมเมนต์ไม่ดีที่หน้าโปรไฟล์ของน้องเกี่ยวกับเรื่องนี้ ตรงนี้เนี่ยเจนนี่ได้มีการขอโทษน้องแล้ว เจนนี่คิดน้อยไปที่พูดออกสื่อว่าน้องเนี่ยเป็นหนี้ เพราะไม่คิดว่าทุกคนเนี่ยจะติดต่อน้องได้ เจนนี่จึงขอรับผิดชอบนะคะในสิ่งที่ทำผิด เรื่องที่พูดออกสื่อ เรื่องปัญหาทางการเงินของน้อง โดยการจ่ายค่าหนี้สินให้กับน้องเป็นจำนวนเงิน สองหมื่น บาท เพื่อให้น้องเนี่ยได้มีชีวิตที่ดีขึ้น และไม่ต้องกังวลใจในเรื่องนี้อีก ในส่วนของรถที่ให้ค่ะ ค่าใช้จ่ายและภาษีต่างๆ เจนนี่รับผิดชอบทั้งหมดแต่เพียงผู้เดียว ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้าใจในเรื่องดังกล่าว และขอโทษบางท่านที่ทำให้รู้สึกไม่สบายใจในเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ และอีกอย่างเจนนี่เนี่ยต้องขอขอบคุณทุกๆฝ่ายที่ทำให้เจนนี่ได้เจอตัวน้อง เพราะเจนนี่เองก็ไม่สบายใจที่ไม่ได้ทำตามที่พูดเอาไว้ เนื่องจากการขออนุญาตไม่ถูกต้อง โดยสาวเจนนี่นะคะได้มีการแนบแชทค่ะที่พูดคุยกับน้องรายดังกล่าวนะคะ ผู้โชคดีที่ได้รับรางวัล โดยก็มีสลิปโอนเงินค่ะที่ช่วยใช้หนี้ให้กับน้องคนดังกล่าวด้วยนอกจากนี้นะคะเจนนี่ก็มีการคอมเมนต์เพิ่มเติมใต้โพสต์นี้อีกด้วย บอกว่าน้องชี้แจงแล้วนะคะว่าน้องเป็นหนี้จริงแต่ไม่ได้หนีที่ล็อกโปรไฟล์เป็นเพราะว่า Facebook เก่าค่ะ เจนนี่จัดการจ่ายหนี้ให้กับคนที่เข้ามาคอมเมนต์น้องแล้ว อยากแสดงความรับผิดชอบแล้วก็อยากเห็นน้องเนี่ยมีความสุขกับรถคันใหม่ได้เต็มที่นี่ก็ถือว่าเป็นการปิดจบดราม่าอีกประเด็นหนึ่งแล้วนะคะ ที่เพิ่งเกิดขึ้นแล้วก็มีการพูดถึงกันในโลกโซเชียลนั่นเองค่ะ หลายๆคนก็แห่เข้ามานะคะ คอมเมนต์เรียกว่าเข้ามาส่งกำลังใจให้กับสาวเจนนี่รัชนกค่ะ บอกว่าทำดีที่สุดแล้วแล้วก็ขอชื่นชมนะคะทำผิดก็ยอมรับผิดแมนมากๆเลยล่ะค่ะ